วันนี้หนูมีอะไรจะแจ้งประกาศ
แจกประกาศคือ
แจ้ง
แจกประกาศ
เปล่าประกาศ
อ๋อ
เต้นเก่ง
เจ๋ง
เต้นเก่ง
วันก่อนอ่านคอมเมนต์มีคนมาคอมเมนต์ว่าเต้นเก่งเดี๋ยวเห็นไหมล่ะ มีคนมาคอมเมนต์ว่าเต้นเก่งมากลูกหนูก็เลยอ่านคอมเมนต์เป็นเต้นเก่งมากก็งงนั่งช็อกสักพักหนึ่งเต้นเก้งเต้นเก้งคืออะไรวะเต้นเก้งอ๋อเต้นเก่ง
ไม่มีไม่มี คนที่เข้าไป
ล่าสุดก็เป็นเจ๋งประกาศ แจ้งประกาศหนูมีอะไรจะแจ้งประกาศวันนี้นะคะทุกคนติดผวนใช่ติดผวน เป็นคนโอ้ยมันไม่ได้ติดมันติดผวนนะติดเรา
ลุกไม่ขึ้นเหรอติดพุงเหรอ จะขยับลุก
อันนี้ก็จะหาเรื่องให้ได้เลย
จะขยับลุกจะขยับลุกนี่ไม่ลุกสักที
อันนี้ก็ นี่ที่ร้านมีแกงไตปลาด้วยนะคะทุกคนแถมถ้วยให้ด้วยค่ะ ถุงละ5 บาทเท่านั้นค่ะข้าวแกงถุงละ5 บาทจ้า อยากไปเมาส์กับน้องไผ่มีเรื่องจะเมาส์จริงหรอคาริน่าพี่คาริน่าร้องไห้แล้วนะ คาริน่าร้องไห้แล้วนะ
ต้องต้องจริง
ทุกคนวันนี้หนูมีอะไรจะประกาศเพราะว่าspeak Chinese please 你好有中国人吗对吗有中国人吗แถมช้อนไหนแถมช้อนไหมเต้าด้อมเจแทมหน่อยจ้าเห็นไหมล่ะแทม
อุ้ยใครให้
ส้มตำขายดีเฮ้ยแทมเอาสักหน่อยไหมเปิดไลฟ์ขายส้มตำสักวันหนึ่ง
เออ
เนาะ
เฮ้ยน่าสนุก
ถ้าเปิดจะมีคนซื้อไหมคะ
ขายแบบเอาสังคมไม่เน้นเอากำไรมัน
ขายเอาฮา
เออขายเอาฮาดีไหมทุกคนวันไหนหนูมานั่งไลฟ์ทำส้มตำขาย อุ้ยหนูพูดจริงๆนะเนี่ยเพื่อนหนูตำอร่อย สองเจ๊ใส่นัวแต่ว่าสโลแกนคืออร่อยถูกใจไตถูกตัด
อร่อยที่นะ
ไตถูกตับ
อร่อยอร่อย
เป็นยังไงไตถูกตับ
ไตถูกตัด
เออ
หูเน่าละ เป็นตาแซ่บแท้อุ๊ยอร่อยนะ
อันนี้กรอบนะ
อร่อยนะ อร่อยนะคะ Hi from Philippines Hi
มีน้ำอยู่นี่ อีกขวด
เฮ้ยน้องแทมคนสวยไปไหนแล้วงับอภิสิทธิ์ศรีสวัสดิ์มาอภิสิทธิ์ศรีสวัสดิ์มาน้องแทมคนสวยไปไหนแล้วอุ๊ยอภิสิทธิ์ศรีสวัสดิ์สนใจส้มตำไหมจ้าสองเจ๊ตำนัวอร่อยถูกใจไตถูกตัดนะคะ
ตำไม่สู้อภิสิทธิ์ศรีสวัสดิ์
นี่ วันเกิดมาเปิดร้านสิพี่ไผ่มาหนูชนะบอลแล้วซื้อส้มตำแถมประกันสุขภาพ
อะไรนะ
ไม่แถมไม่แถมไม่แถม
แถมประกันสังคม
ประกาศเรื่องอะไรอ๋อวันนี้มีอะไรจะบอกด้วยนะคะทุกคนน่าจะประมาณวันเกิด
เหมือนเย็บอะไร
น่าจะไผ่หลิวออกไปอ๋อฮะไผ่หลิวออกไปลูก
เฮ้ยเอาว่าอย่าเย็บแรงนะเป็นหมูสามชั้นมันระเบิดเคยเจอบ่อยมาที่ร้าน
มีไล่หนูเหรอ ซินเจ้าซินเจ้าอ่ะพี่แพรพี่แพรก็ แบ่งแน่เอื้อยหลิวอุ้ยทุกคนหนูพูดจริงนะเนี่ยมีใครสนใจส้มตำไหมสองเจ๊ตำนัวเนี่ยหนูได้ชื่อแล้วสองเจ๊ตำนัว หนูกับน้องแทม หนูจะมาตำส้มตำแล้วก็ขายแต่ว่าขายในปริมณฑลเท่านั้นเนี่ยเพิ่งขึ้นเพราะว่าเพิ่งขึ้น
ขึ้นได้
เพิ่งขึ้นได้
เอออีสานแท้ไง
คนบ้านไหน เพิ่งขึ้นได้
เจ้าคนบ้านไหน
เพิ่งคิดได้เพิ่งคิดได้สดๆร้อนๆเลยแต่ว่าส่งแค่ปริมณฑลเท่านั้นนะคะ
ดีไม่มีใครดูให้ฉันเลยอ่ะ
เปิดไลฟ์ขายใน TikTok ด้วย
อะไร เสียง
ไหนไม่แล้วเหรอ
เกรียม
เอาแม่ แม่นั่นแหละไม่ดู
เอา
คุณเสียงเกรียมเลย
เพิ่นตั้งเวลาไว้หรือเปล่าแม่ตั้งหรอ
เออตั้งแต่มัน
ไฟแรงไปหรอ
ไม่เอามันจะกินยังไงอะซื้อมาต้องแพงอะ
นานไป
อุ้ยไม่เหลือเลยเลยตัดออกได้ปะไม่
<laughs>
ตัดน่าจะเหลือแต่นิดเดียว
ไม่เอาแล้วแม่ใส่ไปตั้งเยอะอะ
โอ้
เออ
เพิ่นทอดไฟแรงบอก
มันดำเฉยๆ
มันไม่ได้ดำเฉยๆมันไหม้
โอ้โห มันไหม้
มันดำเฉย
ไหนที่ขูด
แม่บอกมันดังเฉยๆไม่เอาตะกร้าแล้วค่ะกุนเชียงไหมกุนเชียงอ๋อแม่มันคือกุนเชียงสุดชาโค
ๆไม่น่า อันนี้เฉยๆไม่มันแค่หน้าเดียว
ไหนอีกด้านหนึ่งล่ะ
อีกหน้าแดง
หน้าไหม้
<laughs> แดงกริบ
กุนเชียงชาโคค่ะ พี่ไผ่บอกว่าไม่เอาไม่ ไม่เอาไม่ไหม้อ๋อแม่ก็เลยจัดให้ไม่ไหม้ เห็นไหมล่ะมีที่ร้านมีแกงไตปลาด้วยนะคะที่ร้านมีแกงไตปลาแล้วก็มีคั่วกิ้งทำไมถึงชื่อคั่วกิ้ง
ไม่รู้อะทำไมอะ
พอถ้าคั่วอยู่แล้วไม่กิ้งก็ไม่ได้เรียกว่าคั่วกิ้ง
อืม
ก็จะเป็นคั่วงง
ขอบคุณนะที่บอก
ไม่รู้เรื่อง
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
ส้มตำพริกแล้วคุณเชียร์พริกว่าเอ้ยแต่ว่าส้มตำหนูจริงจังนะ เอาไหม
เอา
วันไหนมานั่งไลฟ์ขายถุงขายแบบกันเอง
เออ อืม
เนี่ย
ดีนะ
ราคาเท่าไหร่ดีคะขายส่งแค่ในปริมณฑลราคาเท่าไหร่ดีอบ160ต่อ8นาทีครับสุก
อุ้ย
เห็นไหมล่ะเขาบอกนะ
นี่แหละของแท้
เห็นไหมล่ะ แม่อะไรก็ไม่รู้ซินจ้าซินจ้าอ่ะเดี๋ยวไปขาย
ทำไมส้มตำดูมาสีเหมือนแบบ
แม่น่าจะ
ด้วยของส่วนแบ่ง 99% น้องพีทขนาดนี้แล้วน้องพีททำขายเองเถอะ
เออแดง
Where is Eileen in my heart อ๋อมาประกาศดีกว่าไหลเรือไฟกำลังดูอยู่ค่ะถ้าเกิดอยู่นครพนมก็จะไม่ใช่ถ้าอยู่ไทยก็จะกลับนครพนมนะคะทุกคนเดี๋ยวหนูอ่ะอันนี้ของพี่นุชป้าหรือของแม่
ของพี่ ทำไม
คือคุณแม่ทำคองแคงรุมสนุกมากจริงเหรอเดี๋ยวขอประกาศก่อนทุกคนคือคุณแม่หนูทำคองแคงอร่อยมาก <coughs> เป๊กๆละ <coughs> คือคุณแม่ทำคองแคงอร่อยมากแล้วเสร็จปุ๊บทีเนี้ยหนูก็เลยว่าจะให้คุณแม่หารับจ็อบทำอาชีพเสริมแต่ว่าจะทำเป็น branding ขึ้นมาให้คุณแม่เวลายามแม่ว่างนะคะทุกคนก็เลยคิดว่าวันเกิดเดี๋ยวจะบอกทุกคนถ้าเกิดใครมาวันเกิดหนูจะให้แม่ทำคองแคงไปแจก ให้ทุกคนชิม นี่ อร่อยมากอร่อยแบบอร่อยจริงๆไม่ได้พูดเล่นเด้อ ใครว่าไม่อร่อยก็คือแสดงว่า
อร่อย
ไม่อร่อย
ใครเอาข้าวบ้าง มีใครเอาข้าวบ้าง พี่แดด
คองแคงอันนี้
กินส้มตำอยู่
ไม่เน้นเคี้ยวง่าย เน้นฟันแตก ไม่เน้นสุขภาพดี เน้นเบาหวาน
เค็มไหมเค็มไหม <laughs> เน้นตับไตพังอ่ะ
โอ้โห
เน้นตับเน้นไตพัง
ไม่เดี๋ยวบอกก่อนว่า
อันนี้คือของแถมแล้วนี่
เดี๋ยววันเกิดส่งปัตตานีด้วย ใช่ได้ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยววัน
ปัตตานี เธอเอาข้าวหรือเปล่า
ของแข็งชาไม่ใช่ของแข็ง
แข่งกับเสื้อมึง
กุนเชียงชาโค
ไม่ได้เอาข้าวเปล่า
มึงเอาเข้าป่ะน่ะ
เอาสิแม่ นี่คือกุนเชียงร้านเจอ้อมนะคะ อันนี้ไม่ใช่ร้านเจสองเจตำนัวนะคะ ดังนั้นถ้าเป็นจากร้านเราจะไม่มีสีแบบนี้เด็ดขาดนะคะ ทุกคน อันนี้เอามาให้ดูนะคะ
เพราะว่าดำกว่านี้
นี่คือข้อผิดพลาดอันใหญ่หลวง
เอาก็ลงไปเอาน้ำอยู่เนาะ
อยากชิมคองแคงมาดาม อ๋อใช่ค่ะทุกคนเดี๋ยวต่อก่อน เดี๋ยววันเกิดจะเอาคองแคงไปแจกนะคะ ทุกคนแล้วก็อาจจะขอความร่วมมือนิดนึง ขอความร่วมมือนิดนึง ถ้าไม่อร่อยให้บอกไม่อร่อย ไม่สิถ้าอร่อยให้บอกอร่อย
เออติชม
ถ้าไม่อร่อยก็ต้องบอกอร่อย
บอกว่าอร่อย
You look like Karen Ung really? I think Karina already cried. แม่เยอะไป แคมกินด้วยไหม มันเยอะไปเด้อ
เออกูกินกับมึง
เออกินกินกิน เดี๋ยวจะเอาไปแจกวันเกิดนะคะ แต่ว่ามันจะมีเป็นรสสามเกลอเนาะใช่ไหมแม่ จะมีเป็นรส original ไม่สิรสหวาน ไม่ทำ original ดีกว่า
original ทำรสหวานเหรอ
อาจจะท
เอารสหวานกับรส เอา
ำเป็นรสสามเกลอรสที่อร่อยมากๆของคุณแม่แล้วก็รสหวานใช่ไหม ใช่แล้วก็มีอีกรสหนึ่ง
ไอ้รสหวานนะ
อาจจะเป็น sour cream หรืออะไรเดี๋ยวรอดูก่อนนะคะทุกคน
ไม่สามเกลอ
อันนี้ทำกินนะ
สามเกลออร่อย ใช่ อันนี้สามเกลออร่อยมากทุกคนดูสี อร่อยมาก เดี๋ยวจะเอาไปให้ทุกคนชิมก่อนนะคะ วันเกิดหนู เดี๋ยวหนูจะไปที่คาเฟ่ประมาณวันที่19น่าจะเอาไปแจกวันที่19นะคะ ทุกคนดังนั้นถ้าเกิดใครไปคาเฟ่เดี๋ยวเอาคองแคงไปแจกแต่ว่าเดี๋ยวต้องรู้ประชากรก่อนว่าไปกันกี่คนจะได้ทำไปถูกจำนวน แล้วก็ให้ทุกคนลองชิมดูว่าอร่อยไหมหรือว่าอยากให้ปรับสูตรอะไรยังไงจะได้เอามาปรับนะ ลิปของอะไร อันนี้ลิปของแบรนด์เกาหลีค่ะ แต่มันเริ่มออกแล้วนิดนึง โอเคนะ
เขาโดนเพื่อนเทเขาไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยว
ใช่วันนี้โดนเพื่อนเท เพราะว่า
นางตุ๊บเลย
เพื่อนบอกว่า เพื่อนจะชวนไปเซ็นทรัลเวิลด์เสร็จปุ๊บ เพื่อนไม่ไปเซ็นทรัลเวิลด์ เพื่อนเท หนูก็เลยแต่งตัวเฉยเลย เขาเบิ้ลสองสูตร ต้องทำเดี๋ยว น่าจะแจกคนละสองรสเนาะ น่าอาจจะแจกคนละสองรสชาติสามรสชาติประมาณนี้ค่ะ พี่พายจะลงไลฟ์กี่โมง เดี๋ยวดูก่อนนะ นี่กำลังคิดว่าเราอยู่คอนโดเดียวกัน ไม่น่านะ ไม่น่า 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 อยากไปวันเกิด อยากไปกินขนมมาดาม นี่ นี่ xin chào xin chào อ่ะ xin chào อ่ะ โอเคนะคะ ทุกคน เดี๋ยววันเกิดเจอกันนะคะ So cute น่ารักมากๆมาดาไข่หรือมาดาไข่คืออะไร มาดาขายเหรอหรืออะไร
อืม
ใช่แบรนด์ที่ชอบใช้ไหมใช่ค่ะใช่ค่ะใช่อันตัวเดิมเลยค่ะที่ชอบใช้เออแต่ใช้สีลิปนี้ที่ไรคนทักตลอดเลย กลับจีนวันไหนยังไม่แน่ใจค่ะ I don't understand. I talk about my birthday that my mom will cook, made some cookie. It's not cookie actually. I don't know. It's Thai
ของแคลง
snack. It's called ของแครง It's very yummy นะแต่ว่าไม่รู้ว่าทุกคนชอบกินคองแครงแบบรสชาติเผ็ดไหมเพราะอันนี้จะมีความเผ็ด อยู่แต่เป็นเผ็ดของพริกไทย เป็นเผ็ดของพริกไทยนะคะใช่ Thai snack ใช่ค่ะมาดามไผ่หลิวยึกยือไม่ยึกยือยึกยือ เดี๋ยวเอาไปแจกนะ เดี๋ยวเอาไปแจกทุกคนนะคะ ใช้รอนแกนเท่าไหร่คะ40ค่ะ40ค่ะ ไม่ได้ไปนะต้าติดงาน
กินข้าวหลายรอบ
นั่งใจ
ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวก็จะไปหามันนั้นดูแล้วก็ คั่วกลิ้ง ไว้วันหน้ามาทำอะไรทำส้มตำใหม่อีกพี่ไผ่ผอมลง
ใช่กางเกงไม่ฟิต ใช่ขอบกางเกงเหลือ
มีความสุขและ so happy นะ
จบ ทิ้งเลยช่วยนี้
จบไม่กินละข้าวไปบายรอเล่น วันที่18งานวันเกิดนะได้เลยค่ะไปเอาของแข็งแล้วกลับเลยได้ไหมคะ
แรงมาก
พี่ก็หวังเกิน
เอามาชัดเจนเกิน
เป้าหมายชัดเจนเกินเดี๋ยวก็ขึ้นนั่นนี่แหละแฟนคลับ นี่แหละแฟนคลับ
ช็อต
น่ารักแอนแท็กซี่มากค่ะ
แท็กซี่จบละ
เซ็กซี่ป่ะคะ
แท็กซี่
ขึ้นได้กี่คน
แปลกๆอันนี้แปลกๆมาเอาขนมแล้วกลับวันเกิดจัดวันที่19กรกฎาคมค่ะใช่แล้วค่ะมีเจอกันนะคะวันที่19กรกฎาคมนะคะเดี๋ยวเราเจอกันนะคะ
อยู่มีส้มตำเหรอตำเองไม่ใช่เหรอ
ฮะ ก็เมาส์มอยอยู่ไง
อุ้ยอร่อยเหรอจะหมดแล้วเนี่ย
อยากกินกุนเชียงที่ไม่ไหม้
ไม่มี
มีนี่เหลือรอดมาตั้งชิ้นหนึ่งอ้ายร้อน
อืม
อ้ายร้อน เจอใครนะคะเจอพี่แทมค่ะเดี๋ยวพี่แทมไปค่ะวันเกิดหนูน่ะ
เออใครใครเป็นติ่งน้องแทมน้องแหนมมานะคะ
อย่าดุน้องแทมเขาบอก
ว่าน้องเนี่ยไม่ไป
น้องแหนม เจอเลย
จะวันเสาร์นี่
อืม
ใช่ไหม19 วันอะไร
ไม่ไป
ทำงาน
19วันอะไร
เสาร์
เขาทำวันเสาร์อยู่แล้ว
เสียใจด้วยนะคะ พี่แทมไม่ได้ไปค่ะ มีคนอยากเห็นหน้าพี่แทมวันนี้พี่แทมน่ารักให้ดูได้
น่ารักกี่โมงฟิลเตอร์
น่ารักเห็นไหมล่ะ
พอละ
สวัสดีค่ะ
พอละพอละ
เห็นไหมล่ะ รอบหน้าเดี๋ยวเอาพี่แทมมาเข้าไลฟ์อีก
มึงขายส้มตำเลย
อืม
เดี๋ยวรอบหน้ามานั่งไลฟ์ขายส้มตำ
อืมเผ็ดอ่ะ
เฮ้ยต้องรีบขายสิก่อนแทมไปทำงานอะ
อืมได้นะ ไปซื้อมะละกอมา
อืม หาแมวกินเลย หาแมวกินเลยขนม เตรียมกินของ
คนทางไกลจะได้กินไหม
ไม่ค่อยกินค่ะ
อาจจะได้กินอาจจะมีพี่เฟยวันนี้ค่ะ คอนนิจิวะคอนนิจิวะ
ร้อน
เพราะว่าจะให้คุณแม่ทำขาย
พอทั้งเผ็ด
ดังนั้นเดี๋ยวเราซื้อกันนะคะทุกคน เรามาอุดหนุนนะคะ อร่อยแน่นอน แต่ขอปรับสูตรก่อน อยากให้ เพราะว่านี้กินตั้งแต่เด็กก็เลยไม่รู้ว่าถ้าเกิดคนนอกกินเขาจะอร่อยเหมือนเราไหม แต่ว่าเคยขายช่วงหนึ่งตอนช่วงมหาลัย เอ้ยไม่ใช่มหาลัยมัธยม
อืม มัธยม
ขายดีมาก
อร่อยอร่อย
แล้วก็เลย เดี๋ยว
ถ้าเกินก็ปาปริก้าอ่ะ
<gasps> Thank you นะ
อืม
I love you นะ
กุนเชียงอร่อยอ่ะปกติไม่ค่อยกินกุนเชียงนะ
กุนเชียงพี่กิ๊ก
อ้าวเหรอ
ซื้อมาจากนคร
ปกติไม่ค่อยกินกุนเชียงเลยกู
หรอ
อืม
กุนเชียงพี่กิ๊กอร่อย
เผ็ดอ่ะตอนนี้เผ็ด
ส้มตำนี้ส่งวันไหนคะเดี๋ยวรอดูนะคะ
ความร้อน
แบ่งให้จีนี่ชิมดูดี ใช่ เพลงใหม่โชว์มาก นั่นแหละ อย่าลืมไปฟังกันนะคะ พาจีนี่ไปเที่ยวไหนคะ ไม่ได้พาน้องไปเลย น้องกลับแล้ว ตีตลาดจีน อุ้ยเอาของแข็งไปตีตลาดจีน
กุหลาบ
นั่นน่ะสิ แต่ว่าต้องถามเพื่อนก่อน ต้องลองเอาไปให้น้องๆชิมก่อน ไม่รู้น้องๆจะชอบหรือเปล่า เดี๋ยวรอดูก่อนว่าคนจีนเขาจะชอบไหม แต่ว่าขายในไทยก่อน
มีอันที่เผ็ด
งานเผ็ดๆ
อืมอันนี้เผ็ดจริง
กุนเชียงแม่ไม่เผ็ดแต่กุนเชียงแม่ไม่ งง Mabuhay Mabuhay ค่ะ Hello from Philippines โอเคนะทุกคนวันนี้ขายส้มตำเสร็จแล้ว เดี๋ยววันหน้าหนูมาขายส้มตำใหม่ ขายถุงละเท่าไหร่ดี เดี๋ยวส่งออนไลน์ อย่าอมข้าว
แอบทำอะไรอ่ะ ทุกคนหลิวทำตัวไม่ได้
เปิดตะกร้าเลยค่ะ ถุงละ2 บาท Hello from Malaysia Hello พี่อยู่เป็นโค้ชให้หน่อยอกหัก เพื่อนหนูเป็นโค้ชได้แทม ขอหนึ่งประโยคสำหรับคนที่อกหักตอนนี้
ฮะ อกหักเหรอ ถ้าไม่รักตัวเองก็ลองสงสารตัวเองดูนะคะ
กินข้าวต่อดีกว่า หนูไม่รู้หนูไม่เกี่ยว เพื่อนพูดหนูไม่ได้พูด
ไม่ถามแม่มั่งเหรอ
ไหนแม่ขอหนึ่งประโยค
อืม
ขอหนึ่งประโยคค่ะ
เลิกกินหญ้า
แล้วทำไมอ่ะเขาไม่ได้กินหญ้าซะหน่อยเขากินข้าว
อกหักไงก็เลิกกินหญ้าแล้วเลิกได้เลย
อกหักก็ไปหาใหม่ใช่ค่ะ ดังนั้นหนูจะไม่พูดอะไรนะคะ
อืม
เพราะว่า
เลิกกินหญ้าแล้วไปหาใหม่
ถูกถูกอกหักก็ให้หาใหม่
อยู่กับหนูแล้วคุณจะไม่อกหัก
ไม่ เลิก
เออแต่คุณจะอกแตก
เลิกกินหญ้าแล้วไปหาใหม่
มาอยู่กับหนูสิ
ไป ไปกินหญ้าไปกินหญ้าสนาม
เดี๋ยวพาไปกินหญ้า
กินหญ้าสนามใหม่
อันไหนแก้วพี่แดบ
อันนี้ยังไม่ได้
ไม่กล้าอกหักเลย ถ้าอกหัก อยู่กับเราไม่มีอกหักหรอก เนาะ อยู่กับหนูไม่มีอกหักหรอก กำลังบินไปค่ะ เห็นไหมล่ะ How was my day? Very good today. Happy.
โดนเท
Well,
อร่อยอ่ะ
ありがとうございますขอบคุณนะคะมีโปรโมชั่นอะไรบ้างคะ ซื้อหนึ่งแถมน้องแถมค่ะ ส้มตำหนู ซื้อหนึ่งแถมน้องแถม
มีค่ะแค่ของแถมสินะ
Your nail so long, yeah, too long now, but
ก็ไม่ได้ลองขนาดนั้นค่ะ
ก็ไม่ได้ลองขนาดนั้นนะ
ก็ไม่ได้ยาวปะเล็บปะสั้นนะธรรมชาติ
เกิดมาก็เป็นงี้เลย <gasps> กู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 ที่แปลว่าไก่ <laughs> Rich เอ๊ะ rich อะไรอะ What you are eating? Thai food from Indonesia. Hi Indonesia. น้องนางไปไหนละ ใครคือน้องนาง น้องนางแก้มนวล มีเดี๋ยวหนูขออู้
อันดีเหรอ
thank you นะ
อืมหมูกระทะ ไว้รอบหน้า
ฮะ อะไรเหรอ
ไว้รอบหน้า ไปสั่ง
อะไรเหรอ
เซเว่น
อ๋อไม่เป็นไรเดี๋ยวเขาซื้อให้นะ เขาชอบกิน
อ๋อเล็บนิ้วนาง น้องไปแล้วค่ะ มันไปทั้งเล็บหนูเลย ชิมดิ แซ่บ
อร่อยแต่ยังไม่เคี้ยว
เห็นไหมล่ะ
อร่อยแต่ยังไม่เคี้ยวเค็ม
กำลังจะเอาเข้าปากอร่อยแล้วอะ
อืม
เค็มตั้งแต่ยังไม่เคี้ยว
อร่อยตั้งแต่หยิบ หยิบปุ๊บอร่อยเลย
โรคโสดแก้ยังไง มาหาหนูสิเดี๋ยวหนูแก้ให้นี่
อื ม ส่วนดิ
ไปกัดมาเลย
หนูจะไปแข่งวิชาการวันที่2นี้แล้วสู้ๆนะคะ ตั้งใจเต็มที่นะ 안녕 안녕하세요 เดี๋ยวหนูขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ ทุกคนว่าเดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่นะคะ See you next time. I will go to eating.
อร่อย
อ่า
พี่เสือดาวขอบคุณค่ะ
อร่อยอร่อย
กินน้ำปลามัน
เดี๋ยวไปแล้วนะคะ See you นะคะ เดี๋ยวรอบหน้ามานั่งขายส้มตำใหม่โอเค
แต่ก็แอบเค็มนะเพราะว่าแฮมกินเค็มรู้สึกว่าเค็มแต่มันก็อร่อยว่ะอ้อม
ไปกินข้าวกันนะ บ๊ายบายนะ
มันก็มันจับเออ
โจวะ See you บ๊ายบาย
มันจับ
Hi เอาน้องแทมมานั่งไลฟ์แทนก็ได้ เห็นไหมล่ะ
โอ้โหแรงเกิน นั่งเงียบมา
นั่งกินข้าว บ๊ายบาย
เงียบโชว์นะ